เช้าแล้วเหรอ ทำไมถึงมันไวจัง
ก็เลยชวน
แต่ เราขอไปอาบน้ำก่อน ใช้ชุดไหนดีนะ
ที่บ้านยังไม่มี
ชุดนี้อาบน้ำ เดี๋ยวเริ่มปรับตัวเลย แป๊บนึง ไม่ใช่แบบนี้สิ มา ทำไมถึงชอบเป็นแบบนี้ทุกที่เลยอ่ะ ลองค้นหาหน่อยสิ
ด้วยกันทั้งเด็กแปดคนรุ่นพี่คนมีที่เป็นแอร์เราแค่เอาวัตถุดิบมาใส่กล่อง Tupperware แล้วก็มาทำชาเพื่อขยะทุกอย่างปิดแอร์ปิดไฟเริ่มลดคนลดภาชนะชีวิตเกิดมาเป็นปีแล้วที่เราไม่ได้เงินเดือนเลยนะอยู่ดีจะให้บริจาคเพิ่มเพื่อเอาไปช่วยลูกน้องต่อเลขาไม่ทำต่อทำสมองอยู่เลขาบัตรเครดิตเขาอะก็รูดเพื่อบ้านกันมาเป็นแสน
เอาแบบนี้ก็ได้
รอบตัวผมอะช่วยเราจนไม่เหลือจนบอกว่าเนี่ยพี่แบบไม่มีค่าเทอมเพราะว่าไอ้แก๊งเนี้ยเปิดไม่กี่แสนแก๊งแสนที่วันนั้นยังไม่มีใครเชื่อว่าออกได้เลย ไม่มี
อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปแปรงฟัน
เราแข็งแรง
ใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วสิ เดี๋ยวเราไปชุดโอทริก กันดีกว่า
ไม่ได้เดลิเวอรี่ผมจับเงินเข้าไปไม่ได้
แต่งตัววันฮาโลวีน ใส่ชุดนี้คงไม่ผิดกฎหมาย
ไม่เคยรู้จนมา
อีอี
พี่แอร์ แอร์มีแบงค์ไม่บอกเลย
ฉันไม่ได้ใส่ ชุดนี้ ชุดวันฮาโลวีน ฮาโลวีน เดี๋ยวเราขอเอาทรงผมแบบว่าย้อมขนผม ก่อน นี่เราย้อมผมเสร็จแล้ว แล้วก็เอาอะไรอีก แว่น เอาแบบมีเลือด เอานี้ด้วย คิดว่าจะเอาอันนี้ไหมก็ไม่รู้ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาแค่นี้แหละ ฮาโลวีน วันนี้ต้อง อันนี้ฉันตื่น ตอนดึกเลยเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราชุดโอชุดต่อ เข้าใจผิดนึกว่าตอนคืน ที่แท้ตอนเช้าอยู่ ตำรวจหลวงยกสูงไม่จริงแค่
เออ
ทริคออทริค
เออ
ขอขนมหน่อย
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลย เออแล้วทำไม
นอ
เออ
พิมพ์ เผื่อไว้
แล้วตังค์ที่เติมมาแล้วทำไง
ครอบครัวผีต่างชาติโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่รื่นเริง
โอเคจะให้ขนมฉันหรือยังเนี่ย
งานใหญ่วันที่8
ขอบคุณ มาก ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะเลื่อนวันออกไปนะ
ว้าว เดี๋ยวเราปั่นจักรยานสี แดงดีกว่า สีส้มสีดำ
ไปทำไมอ่ะ
สี แดงแบบนี้ก็เข้ากับวันฮาโลวีน บ้านของรปภ.บ้าน20มีครอบครัวผีต่างชาติ ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เออ เออ
บ้านหลังนั้น
ก็รอดู
ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ
15 วันเอง
แพงอ๋อนี่ไงมีแล้ว
เออ ก็ต้องรู้ทีท่าเขาแหละว่ายังไง
Trick or treat Trick or treat
แค่15 วันเอง
อุ๊ยเราโดนหลอก บ้านหลังนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
ยังไม่เห็นเลยนะมันก็ยังไม่เห็นประกาศว่าเขารื่นเริงเลยนะ
Trick or treat ค่ะ
เห็นนะให้พวกราชการนะเขาหยุดปีหนึ่ง
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาได้ยัง ว้ายว้ายว้าย มันเป็นอะไรนี่
พอก็
ว้าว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 มีอะไรอยู่ตรงนั้นสนุกแน่แน่
คงไม่หรอก เออ
ตำรวจตามหาไม่ฉันจะเข้าไป
คงรอฟัง คงไม่ ร้ายแรงมากหรอก
ว้าว สวัสดีค่ะ
ไองานที่ firm มาแล้วเขาก็คงไม่ยกเลิกเขาก็ไม่ยกเลิกหรอกก็แค่เลื่อนวันเท่านั้นแหละ
เขาก็เรียนรู้มาบ้างว่า เมื่อมาต้องมีหลังคาบ้านเราก็ต้องจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์จ่ายค่าเช่าซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าเขาก็รู้สึก ว่าสำหรับลูกน้อง
เดี๋ยวจะพาไอ้สองตัวนี้เขาไปกินเขาอยากจะไปกินอะไรวะ ที่เราเคยไปกินอะลักกี้กี้
ขอขนมหน่อยค่ะไม่มีใคร โอ้
เอาเมนูแค่นั้นนะ
ไม่มีใคร ไปชูโอเคกับคนอื่นไม่อยู่บ้านเลยโหได้ขนมมาหนึ่งอันเอง
อืม เออเออเล่นเขาอยากกิน เขาดูไอ้พวกเขาดูรีวิวไอ้คัตโตะเขาไปสัมภาษณ์ผู้บริหาร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจุดรอแท็กซี
เออน่าไปลอง
่
ที่เราเคยไป
ไม่
ไปได้ไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ย ขนมฟรี อุ้ย
เพราะวันที่28เปิดเทอมหมดอ่ะ
ขอขนมหน่อยแก
จะไปไงเดี๋ยวก็จะไป
ขอขนมหน่อยขอขนมหน่อยขอขนมหน่อยค่ะพวกที่อยู่นั่งเนี่ย
อืม
ตอนคืนเนี่ย
ไปปะล่ะทำงานปะล่ะ
ได้ขนมมาหนึ่งอันเอง
กินปะล่ะ
เฮ้ ย
อยากกิน
ไม่ได้อะไรเลย
อยาก
วันนี้เราจะมานอนกัน
ผมก็จะรับทุกโจทย์ นี้ถามว่าก็ไม่รู้นะว่าร่างกายเรา
นี่แหละ เดี๋ยวลบหน้าก่อน
ดีเขาไปสอบเขาไม่ได้ไปอ่ะ ไปกินหมดละ ไปกันหรอไปกันสามคน มะลิไงมะลิ
แต่งตัวเสร็จแล้วแล้วใครให้ไปซ้อมมานี่เนี่ย ช่างเถอะ ลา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  เดี๋ยวขอไปดูiPad ก่อน ลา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  เล่นข้างล่างดีกว่า ให้พักผ่อนสักที ใช้ชีวิตสนุกมากเลย เข้ามา ไข่ ทั้งที่ดูฉันกันเลย โอเคเดี๋ยวลบผมก่อน ใครมาร้องเพลงตรงนี้ ได้โปรดเพลงมันฟิน เดี๋ยวเราขอเต้นตรงนี้ก่อนนะ แปะ กวางขาวอยู่กวางขาวไปกวางขาวกวาง ขาวเดินมา โอเคสวัสดี วันนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ปิดไฟทุกห้องก่อนที่จะนอน โอเค
พ่อไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคเพื่อน เพื่อนมาบ้านเราสวัสดีทักทายเพื่อนสิโอเคเนี่ย ขยับได้ยัง เราเป็นครอบครัวกันอยู่ใช่ไหม ครอบครัวโอเคครอบครัวกันอยู่ อูอีอาอูอีอา อูอีวันนี้เรายังไม่ได้ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ได้พักผ่อนสักที กิน หาอะไรกินดีกว่า มีนม ครั้งแรกแล้วก็จะกินวาฟเฟิลกับนมกับช็อกโกแลตนี่แหละ ยำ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 โอเค นอน บอกเพื่อนก่อนว่า นอน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเคเพื่อความอบอุ่น ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ด้วย ขอบคุณค่ะ
หน้าเหมือนกันปกติเขาจะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
จริงๆก็คือเขาเป็นคนลง
แป๊บนึงนะเพื่อน
เขาจะได้
ไป โอ๊ย อะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอน เฮ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ช่วยช่วย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่มันจะเช้านะเนี่ย โอเค ใคร เหรอ ใครเหรอแค่ อย่าบอกนะว่าเพื่อนเก่าที่จะบอกว่าแหกแต่ไม่ได้แหกเนี่ย ใครคะ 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 ไอเหลี่ยม ฉันไม่ได้เหลี่ยมนะ ให้พี่แบบนี้ใช่ไหม แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยใช่แบบนี้แหละ แบบนี้แหละถึงเขาจะเข้าใจอ่ะ แค่นี้แหละบาย บาย
นี่ หลอกที่ดีด้วยก็ดีเหมือนกัน
โอเค อือฮึ
บอกว่ากินข้าวกลางวันที่แม่ทำให้
เพื่อน เดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนเพื่อนแต่ฉันไม่อาบหรอกอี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  อีอี ฉันไม่อาบหรอกอีอี ฉันไม่อาบหรอกเพื่อนเธออาบเลยอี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  โอเคแต่งตัวสไตล์นี้ก็พอยังได้มั้ง เพื่อนอย่าซนได้ไหม ฉันไม่ใช่ดารานะ ฉันไม่ได้เป็นดาราดารามั้ง ฉันไม่ได้เป็นดารานะ หรือว่าฉันแต่งตัวสวยเป็นดาราอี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  เราจะอีอีได้ยัง เดี๋ยวเราจะใส่รองเท้าปลาฉลามไนกี้ <laughs> ตาเล่ตาล่าโอเคเธอไม่ยอมเปลี่ยนชุดเลย ปิดสิปิดโอเคปิดแล้ว โอเคเพื่อนเพื่อนจะซื้อบ้านตรงนี้เหรอ สมมติว่าเธอเป็นกระเทยกันอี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 เราจะอีอีได้เลย มันซิ่งเร็วทันใจกว่ารถมอเตอร์ไซค์อันอื่นอีกอะ กิน ไอ ติม กัน เพื่อน โอเคเดี๋ยวรอให้เขาสร้างบ้านเสร็จก่อนนะ โอเคเขาสร้างบ้านเสร็จแล้วกินไอติมกันเพื่อน โอเคซ้อนฉันมา รถเนี้ยเร็วทันใจ เนี่ย รถเร็วทันใจ อันไม่ถูกปี รถซิ่งทันใจ ว้าวว้าวว้าวฉันเด็กผู้หญิงว้าว เพื่อนต้องถามฉันว่าขับรถเป็นไหม เนี่ยฉันขับรถเซ็กๆมากเลย โอเคถึงแล้วคือ ไม่ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อีกเสี้ยวเดียว อีกเสี้ยวเดียวเพื่อนเสี้ยวไม่ใช่ ไอติมมันอยู่ฝั่งนี้ ไอติมมันอยู่ฝั่งนี้เธอไม่เห็นหรอ เนี่ยดูซะ ฉันกินรสวานิลานะให้เพื่อนกินรสช็อกโกแลตแต่อร่อยที่ฉันชอบบ้าง เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่ะรสช็อกโกแลต ไปเร็วเพื่อนไป มา เพื่อนจะยืนอะไรแถวเนี้ยเดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าเป็นโจรหรอกมันนี่ เดี๋ยวนี้ จะขโมยรถฉันไม่ได้นะขโมยรถฉันไม่ได้ ขโมยรถฉันไม่ได้นะเพื่อน ฉัน ว้าย ว้ายว้าย ฉันเห็นเสื้อข้างหลังเพื่อนแล้ว ฉันไม่ใช่คนแก่นะ ฉันคือคนแก่ ฉันไม่ใช่คนแก่นะ ไม่ใช่คนแก่ รู้อะไรไหมฉันไม่ใช่คนแก่นะ ฉันไม่ใช่คนแก่นะ เห็นเสื้อข้างหลังแล้วรู้สึกเจ็บใจมาก ว้าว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 ซื้อกาแฟกัน ฉันจะซื้อรสสตรอเบอรี่มิลเชคบาบาบาแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตโอเคไปกันเถอะ เดี๋ยวเธอสั่งกาแฟนะ เธอสั่งอะไรเธอบอกว่าเธอชอบกาแฟใช่ไหมเพื่อน โอเคเราจะไม่ซื้อเสื้อนะ <laughs> ตกลงคลอง ตกลงคลอง ตากระจ่องเลยมองเล่นเลยคลองเลยเสียพูดปลาโอเคขึ้นมาได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคมาแล้ว ตกคลอง ตกคลอง เดี๋ยวเราวนมา เพื่อนเพื่อนเธออย่าทำแบบนั้นได้ไหม เธอกระโดดทำไม เธอกระโดดทำไม อันนี้รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เลยนะ เธออยากซิ่งเหรอ ซิ่งเธออุ๊ย ตามมา อะไรจะไปให้ปล้นธนาคารเหรอ ไหนบอกว่าให้ตาม แล้วนี้ให้อุ้ม ยังไง ยังไงกันแน่ อย่าบอกนะว่าจะทิ้งฉันในสนามบินแล้วก็จะกลับบ้านเอง กระโดดใช่ไหม แล้วก็ โดดร่ม จะทำสิ่งที่ให้ฉันท้าทายใช่ไหมเนี่ย ไม่ ฮะ อยู่ดีๆ ไปไหน โอ๊ย แล้วก็ไม่บอก โดดร่มทำไมเล่า โดดร่มแล้ว โดด แล้ว เพื่อนหลอกเราใช่ไหมเนี่ย ไม่มีรายชื่อเพื่อน เพื่อนหลอกเรา เสียใจตรงไหนอะ อย่าบอกนะว่า ว่าแล้วไง ต้องออก เบื่อนะสิ เบื่อที่ต้องมาเล่น Brookhaven เนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แต่เรายังไม่กินอาหารเช้าเลยนะพี่ กินไอติม โอเค บ๊ายบาย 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 บุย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  เดี๋ยวไปเล่นเกมเอมมา มันโอเคเราไม่ต้องบอกหรอก โอเค บ๊ายบาย